เฮ้ยมึงอยู่ไหนวะ
เออใกล้มึงนี่แหละ
ใจ รอบนี้
มันเป็นเพราะอะไรอ่ะ
สนใจจะสลับฝั่งไหมรอบนี้
ไม่เป็นไรครับเดิม
แล้วตอนนี้ไอ้เข่าเริ่มร้องไอ้เข่าเริ่มร้องเข่าบอก
โอเค
ขอสลับฝั่งได้ไหมเมื่อกี้จบปูนไปนิดนึงแต่ไม่เป็นไรพอเติมผ่านกลับมาได้ครับ
วางเดิมพันให้เดี๋ยววางเดิมพันให้ใครชนะ R N D L L ลาวสามก็ได้ถ้ามึงคาใจ เดือดเดือดเดือด
เมื่อกี้ผมเห็นไหมจริงเมื่อกี้ผมเห็นคือแบบสนับอ่ะฝั่งลุงอ่ะ
นี่แหละที่มาคำว่าลาวสามก็ได้ถ้ามึงคาใจ
ไอ้หนาวสนับเราไม่ได้ต่อยเนี่ยตรง
ต้องไหลไปต่อยให้ได้แล้ว
โอเค
บอกไอ้ถ้าขึ้นปากฉลามไม่ทันนะขึ้นปลาลงมาไปก่อน
ครับ
โอ้ย
ฝั่งเลยครับผมแล้วเดินไปเลยนะแล้วเดินไปเลยนะ
ทำไมตอนมึงเปิดไม่เปิดสวิตช์วะจะปิดยังไงวะใช่ปะแต่ก็
ไอเกียร์กดนอนได้ไหมนอนได้ไหมนอนได้ไหม
ไม่กดสวิตช์จะเปิดยังไงวะเปล่าวะ
แล้วก็สว่าง
ไอ้พวกที่ว่าเจ๋งๆยังไม่เก่งเท่ากูหรอกบอกให้
ใครวะเมื่อกี้
หรืออยู่ไหนวะโอ้ไม่เห็น
จากไปเหรอ
ได้ปะได้ปะ
หรือต่อยดิ
กูไม่เคยตาย
ฉี่
เสียงเพื่อนกูที่ตายไปแล้วเหรอวะ
เดี๋ยวพี่หายไปเลยนะอย่างว่าแหละอย่างว่าแล้ว
เอ้ยดำตายแล้วไม่ใช่เหรอวะ
ได้ตั้งนานอ่ะอ่าดีนะเห็นเล่นอยู่สี่ห้าเกมมาจะออกได้
ไอ้ที่ดำตายแล้วมันพูดได้เหรอวะ เชี่ยเสียงอย่างหลอนเลยเออเฮียน่ากลัวสัตว์
เดี๋ยวฮิวทีเดียวครับให้ฮิวหมดทีเดียว
อ๋อ สวย
อันนี้กี่เกมอ่ะบิวห้า
ผมขยับแค่แก๊กเดียวผมไปเลย
พี่นอนกันหมดแล้ว
นายก
มึงกดนอนดินอนดิไอพีเตอร์นอนนอนนอนจะไม่หล่น
เอาเลยเด้อ
นอน sleep อะ sleep อะ
ได้เลย
sleep ท่าสองห้าห้า
แล้วถ้าแบบ
ไม่ไม่ไม่
ไปลงข้างล่าง
ไม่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 ถ้าเองเองไม่เดินอะไรเลยแล้วก็นอนอะมันจะไม่หล่น
โอ้หมาหมา
มีแผนด้วยเหรอ
เอ่อ
เนี่ยวิ่งออกมุมเนี้ยพี่วิ่งออกมุมเนี้ยแล้วอ้อมไปเอาปากฉลามอ้อมไปคน
อ่าฮะอ่าฮะ
โคตรได้เปรียบเลยนะ
มันต้องทำไงให้ปากฉลามได้เล่นไอ้ยปากฉลามมันต้องได้เล่นไปปากฉลามได้เล่นน้อยไปเว้ยฝั่งฝั่งนู้นอะ
พี่แทงกับผม
ด้วยความที่มีอันเดียวด้วยแหละ
เออมีอันเดียวด้วยแล้วมันก็ไม่ได้เล่น
เมื่อกี้โดนขี้เมื่อกี้เขาไปนัวตรงกลางเลยโดนขี้
ไม่แล้วมันมีไอ้ตรงไอ้ขวาไอ้ตรงเนี้ยมากอไม้เนี่ยมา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 ดูอะไรกันตรงนี้ไม่รู้ ก็ไม่ได้เล่นเรียบร้อย
น่าจะใช่
นึงนะมีเหตุคนดูตกอ่ะจากอาจจัน
สามารถเรียกหายหมดพูดตรงๆว่าหายหมู่เอาแค่นี้ดีกว่า
ใช้เงยดูเหรอ
อารมณ์แบบ skill
ลงซะ
ใช่อยากเห็นไง
โลกจาก
แม่กำลังมัน แม่กำลังมันไปหน่อย
ลงรู
มึงเพิ่งตื่นเหรอไอ้เหี้ยคึกจังไอ้สัส
ได้นิดหน่อยเมื่อกี้ผมเพิ่งไป raid บ้านคนมา raid ไม่แตกด้วยเขาเซ็งเลย
รับรับเรื่อยๆใช่ไหม
ก็เลยเข้ามาพักหัวร้อนนิดนึง
โอ้พี่ฉี่วันนี้ไม่อยู่พรุ่งนี้
ไม่มีอ่ะเห็นฉากเห็นฉากมึงไปฟาร์มเหล็กอ่ะมึงได้ยิงเขาฟรีอ่ะมึงไม่ยิงอ่ะ
นายก
กูเห็นเลยกูเห็นกับตาเลยบิลลี่อ่ะ
นายก
ตอนมันไปฟาร์ม scrap อ่ะ
ประกาศเลยนะ หลังจากจบการ war แก๊ง
มันได้ยิงเขาฟรีอ่ะคนหนึ่งเลยอ่ะมันไม่ยิงด้วย มันโดนเขาซะเขาลูดคือทีเดียวมันถึงกับร้องว่าอุ้ยเหี้ยเกับตาย
พิมพ์ไปว่า
เรียบร้อยท้ายกูว่ากูควรเดินสองว่ะ
พิมพ์ไปว่าหลังจากจบการ
กูเห็นกับตาเลยกูเห็นกับตาเลย
จะมีแมตช์พิเศษ ระหว่างผอบอดำกับเฉินห้าวหนาน
เอ้า
นะ
มีหนึ่งหนึ่งด้วยเหรอ
พิมพ์ไปเลยแมตช์
เย็ด
หมัดเหรอหมัดเหรอหมัดไปเลยหมัดเลย
ไม่มีเดิมพันเป็นแมตช์ต่อย show off
โอ้โห
โชว์แมตช์เหรอ
เย็ดโดโชว์แมตช์ด้วยโอ้โห
ผมเชื่อใจอยู่แล้ว
แล้วต่อยเขาจะต่อยเยี่ยนี่เยี่ยนี่พูดทั้งวัน
ผมเชื่อใจอยู่แล้ว ผมแทงพี่ด
บอกแค่ว่าไอ้ดำคนที่กูรู้จักอ่ะแม่งตายไปนานแล้ว กูบอกแค่นี้แหละ
ว่าไงเขาว่าพี่ตายแล้วอ่ะ
ใครๆเขาก็รู้เรื่องนี้ไอ้คอน
ำมันเรื่องจริง
ถ้าเป็นไอ้ดำที่เป็นเพื่อนกูสมัยก่อนตีรันฟันแทงกันไปทั่ว มันใช่กูไม่เถียง มันไม่ใช่คนเดิมอีกต่อไปแล้ว
คือมันมีประโยคประจำของเขาด้วยเฉย
อะไรวะ
มารีหอมของพี่
เย็ดเฮ้ยนี่ประโยคเด็ดเขาเลยเหรอ
ยังแม่กำเนิดแคนดี้เหรอ่ะมารีหอบของของพี่
ไปไหนแล้วเนี่ยเงียบเลย
เงียบเลย
เงียบเลยนะ
เงียบเลย
อ่าฮะ
มาแล้ว
มีการที่เอ่อลิฟแอนดิฟเดินเข้ามาเปิดด้วยไม้สอง
เฮ้ยเขาจะเล่นแถวนี้เหรอ
หลงไหลยังคงไม่เดินยังคงไม่เดินรออยู่กลางแบบมีการโฮโฮกันเกิดขึ้นยังไงจังหวะ
อ๋อพี่หลงไม่อยู่เมื่อกี้
วันไหนตีวันนี้เปิดวันไหนครับ
ไม้ชนไม้
ไม้ไม้ไปก่อน
ไม้ชนไม้โดนฟรีหนึ่งเรียบร้อยไปหนึ่งแล้วกลับ ไปหนึ่งแล้วกลับ ไปหนึ่งแล้วกลับ
เขาไม่แลก
อย่างนี้คุ้มอย่างนี้คุ้มอย่างนี้คุ้มพี่บอกไม่คุ้มมันได้ฟรีหนึ่งแล้วไงเนี่ยฟรีหนึ่งเรียบร้อยฟรีหนึ่งเรียบร้อยโอ้โห
ทำไม
จบไม่ได้เล่น
แทงกันเองไปทีนึงฮะ
มาแทงกันเองด้วย
โอ้โหคีอีกหนึ่ง
เรียบร้อยฝั่งนี้ สลับโดนชกสลับชกเละเลยเฮ้ยเอาแล้วมันเสียเปรียบอยู่ โอ้โหปลาฉลามแทงหมดกูว่า
หมด
ปลาฉลามแทงหมด
พี่หลง เฮ้ยเฮ้ยดอกนี้โอ้โหคีไงเรียบร้อยพี่หลงไปแล้ว
มือเปล่ามือเปล่ามือเปล่าได้อยู่ได้อยู่
มือเปล่าแล้ว
ว่าชนะเราได้อยู่เฮ้ยสลับสลับสลับพยายามจะชก
หมดแล้วหมดแล้วหมดแล้ว
ไม่เหลือเข้ากับบันเข้ากับบันบอกแล้วอย่าให้หลงกับไอ้นี่ตาย เรียบร้อย
ตัวแรกไม่ควรวิ่งไป
เรียบร้อยไปเข้ากับบันเรียบร้อยตอนตีเพื่อนตีเพื่อนที่ผ่านแล้ว
พี่เฉินพลาดเลยนะฮะตอนนี้ เห็นชัดๆเลยตัวแรกนะฮะ
เออดิ
ตัวแรกวิ่งไปแล้วม้วนกลับหาเพื่อนโดนสองเรียบร้อยคีหนึ่งตัวแรก
เอาแล้ว
ไม่ได้เล่นอีกแล้วเหรอ
มันควรมันมันควรแลกไปเลยตัวแรกอะ
เอาแล้วเหมือนไม่จบง่าย ไม่จบง่ายๆครับผมบอกให้ RND ชนะครับผม Live and Dip
ตะดมโคตรเหงาเลยว่ะ
เปลี่ยนไม้ใหม่แล้ว
เออวิ่งเข้ามาโดนทีเดียวนะตั้งตีปุ๊บไม่ปุ๊บได้ฟรีเลย
คือวิ่งเข้ามา
แต่เพื่อน
มาหาหัวไง
ไม่แต่ไม่รู้กันไงเพื่อนอีกเพื่อนอยู่อีกมุมนึงเพื่อนเข้าไปพอดีไง
แต่เขาโดนสามสามทีติดเลยนะเขาไม่ได้เล่นสักรอบเลยนะ
สามรอบแล้ว
อย่างที่พี่บอกอะหลงตายแต่บินตายจบจบ
เมื่อกี้ผมเห็นใคร
คือจบ
เพื่อนหมดเลยนะ
จบเลย
ตาดมไม่ได้เล่น
เมื่อกี้แทงมินแทงไปห้าเพื่อนหมด
ปากฉลามไม่มีตาเหรอ
มีการตีตื้น
เย็ดโยกอาจารย์ลิฟแอนดิฟได้เจ็ดต่อเชี่ยอย่างเยอะ
อย่างนี้แค่ถึงมันก็เล่นกันถึงห้าเลยใช่ไหมพี่
ใช่ครับใช่ครับใช่ครับ
ดูกันยาว
อันนี้สองหนึ่ง
สองหนึ่งสองหนึ่งแล้วตอนแรกคิดว่าจะปิดสามศูนย์แต่ดูเหมือนจะไม่วะสองหนึ่ง
อ้อมนะ
ไม่แต่มันมันไอ้นี่ไงมันมันชนตรงๆไงเอาแล้ว
ไม่ก็หมัดเต่าวิ่ง
หน้าอ้อมมาข้างๆ
ชนไม้
เรียบร้อยคีไปดึกขี้ไหมไม่ขี้
นี่ไงขี้
โอ้โหเรียบร้อยขี้ว่ะ
โอ้โหมั่วไปตรงเนี้ย
เฮ้ยเอ้าเรียบร้อยดึงเวลาเรียบร้อยตกข้างล่างหนึ่งฟรีหนึ่งตกว่ะจบแล้วจบแล้วจบแล้วเหลือบานเลยเฮียไปหลงหลงหลงยังไงหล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 ่นว่ะ
เหลือแทมินเห็นปะ
เหลือแทมิน
ได้
แทมินแทงหมดเลยปะดูดูมันไล่แทงดิดูแทมินดิไล่แทงหมดเลยนะไล่แทงหมดเลย
นี่ได้หมดโอ้โหคุ้มเลยดอกเมื่อกี้
เรียบร้อยว่ะ
คุ้มดอกเมื่อกี้คุ้มสไลด์มาเข้ามาสองไอ้เหี้ยปืนเคาะเหรอสายปืนเคาะเหรอไอ้แทมินสายปืนเคาะ
หมดเลยสัตว์
ปืนเคาะเหรอ
หมอทำงานหมอ
ทำงานปืนเคาะเหรอ
มันว่ะ
หลงไหลรับทรัพย์มึงต้องมันไอ้เหี้ยมึงได้เล่นขนาดนี้ไอ้สัตว์สตีนไอ้เหี้ยได้แทงฟรีอยู่ตัวคนเดียวมึงคงไม่มันมั้ง
ไอ้หมอทำงานหมอทำงานหมอทำงาน
เกมนี้ถือว่าสูสีในระดับหนึ่งเลยนะ
มึงถามดิมึงพูดดิ
แต่ว่าเป็นลง
ไปเมื่อกี้เขาบัฟกันอยู่โคตรมันเลย
บัฟไปแล้วบัฟไปแล้ว
น้ำเมื่อกี้มารีหูดับตอนมันเริ่มเกมไปแล้วอ่ะเห็นมารียืนนิ่งปะมองไม่เห็นเลยเลยอ่ะ
เอาแล้วฮะการมองไม่เห็นนะปิดตาปิดตาไว้อย่างว่านะฮะความรักมันบังตา
บังเอิญเห็นพี่เฉิน
อันนี้อันนี้เป็นเป็นเรื่องของความรักครับหรือไง
ใช่ฮะมันมันมีนิดหน่อยครับแบบ
ครับผมครับผม
เหลือบเหลือบเขาเขาเหลือบไปเห็นชายคนหนึ่งฮะแล้วแบบ
เราจะต้องบอกว่ารอบนี้มีคนมีเกิดเหตุสุดวิสัยนะ
อันนี้เฮียจะเดี่ยวต่อ
เราจะต้องเริ่มต้นกันใหม่นะไอมิน
จะมินฮะครับ
อ้าวไม่นับเหรอไม่นับเหรอ
โอ้โห
โอเคครับโอเค fair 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 fair
ขออนุญาตนะ
โอเคแฟร์ๆครับแฟร์
ถือว่าเป็นโมฆะแล้วกันนะ
แล้วเมื่อไหร่จะตายวะ
โอ้ยไอ้เฮียดำไอ้สตีน
เวลาเวลาพี่ต่อยอ่ะเวลาเวลาพี่ต่อยพี่กดอาป่ะ
คิดเยอะ
น้ำใจมีน้ำใจ
อาพี่มันเป็นต่อยเปลี่ยนแม็กบ้างอยากรู้ว่า
แต่กู
มีน้ำใจมีน้ำใจ
เออถามจริงตัวอาพี่มันต่อยหรือกดแม็กบ้าง
ก็ถูกอาจจะอุ้มบิลลี่
ประกาศแบบนี้แล้วเนี่ย
อุ้มบิลลี่แน่นอน
กาดเออ
ตัวแน่นอนว่าพี่ไม่มีใครทักละน่า
มาแล้วมาแล้วโทษทีขอไปเยี่ยว
โอเค
อุ้มถูกใช่ปะ
ห้า สี่
ไม่ทันแล้วว่ะไม่ได้เปิดพนันแล้วว่ะ
สองยิง
เอาแล้ว
อยู่ในช่วงต้นเกมอะ
บับ บับเรียบร้อยขี้ขี้สอง ร้องดังๆดิเจอไปบอกร้องดัง
ทะลุไปดิไม้ทะลุไปดิ
เรียบร้อย
ไม้ทะลุไปดิ ไม้ทะลุ
เรียบร้อย
โอ้โหเฮีย ฉลามเห็นปลาฉลามเปล่าตัวเดียวเอง
ๆเอ้าไอ้หลงแทงโดนเพื่อนไอ้ได้อยู่
นี่ไงไทมินเรียบร้อยได้ปลาฉลามเรียบร้อยปลาฉลามตายไทมินได้ปลาฉลาม
เรียบร้อย
กี่ไม้ตีคีแล้วควรวิ่งทะลุแล้วพี่นะ
เออ ได้อยู่ได้อยู่ชนะแล้ว
ชนะแล้ว
ชนะแล้ว โอ้โหเหลือบานเลยสัตว์
เรียบร้อย
คนท้ายเรียบร้อย เรียบร้อย
สวยสวยสวยเลย จบอย่างสวย
เรียบร้อยเลย
เย้เก้จบแบบสวยๆอ่ะ
ไม่มีการอ้างเลยนะทั้งสิ้นนะครับตอนนี้
เรียบร้อยเลย
เหลืออีกอีกแมตช์หนึ่งใช่ไหมพี่
หมดแล้วครับหมดแล้ว
หมดแล้ว
มันจบแล้วป่ะสามหนึ่งป่ะจบแล้วดิ
ไอ้นายกนายกอัปเดตสกอร์
แม่
ต่อไปโชว์แมตช์เหรอ
จบสวย
นายกอัปเดตสกอร์หน่อยอ่าแก๊งอะไรนะ มันชื่อแก๊งอะไรวะกูลืม
อันนี้จบแล้วใช่ไหมฮะ
มันชื่อแก๊งอะไรวะนึกให้หน่อยดิ
เอ้ยตอนนี้จบยังวะ
หลงไหลกับอะไรวะกูลืม เออ ไอ เอ็น ดี หลงไหลกับ ไอ เอ็น ดี
การรับประกันให้ผมผมรอด
อัปเดตสกอร์ด้วย
ถึงเวลาพี่ดำแล้วสิวะ เออมันถึงเวลาได้โชว์
เอ่อรบกวนครับสามหนึ่ง
เชียร์โคตรเดือด
เอ่อรบกวน รบกวนคู่ชก กิติมศักดิ์ลง
เนี่ยมันต้องเอาไม้วิ่งแบบเมื่อกี้
ตกลงชกจริงเหรอครับผมไม่อยากชกเพื่อนนะครับ
ไม่อยากชกเพื่อนเหรอ
ครับ